แล้วฉันก็ได้รู้ว่าเธอนั้นสำคัญมากเพียงไร แต่ฉันความรู้สึกช้าเพราะว่าตอนนี้เธออยู่แสนไกล คิดถึงเธอทุกครั้งฉันยังคงเสียใจและร้องไห้ แต่ฉันคิดว่าจะไหวแต่เธอรู้ไหมฉันทำไม่ได้ ฉันเพิ่งเข้าใจ โลกที่ไม่มีเธอเป็นอย่างนี้โปรดกลับมานะคนดี เพราะฉันไม่มีเธอไม่ได้ ความหวานในใจฉันนั้นมันต่ำไป กลับมารักกันทีได้ไหม ขาดเธอแล้วฉันอยู่ไม่ไหว คิดถึงเวลาที่มีเธออยู่ใกล้ กลับมาหากันทีได้ไหม เติมความหวานในใจฉันที ไม่รู้ว่าใครคนนั้นเขาจะลืมฉันจริงๆหรือเปล่า เขาจะเก็บเรื่องราวของเราเอาไว้หรือทำให้ไป ไม่รู้ว่าอ้อมกอดเขาจะรู้สึกเหงาเหมือนฉันหรือไม่ รู้เพียงอ้อมฉันยังรอแต่เขาไม่เคยให้ใคร ฉันเพิ่งเข้าใจ โลกที่ไม่มีเธอเป็นอย่างนี้โปรดกลับมานะคนดี เพราะฉันไม่มีเธอไม่ได้ ความหวานในใจฉันนั้นมันต่ำไป กลับมารักกันทีได้ไหม ขาดเธอแล้วฉันอยู่ไม่ไหว คิดถึงเวลาที่มีเธออยู่ใกล้ กลับมาหากันทีได้ไหม เติมความหวานในใจฉันที ขอบคุณค่ะ น้อง NorikoNF คะ